เก่าหละคนอื่นเขาก็เป็นหยัง
หืม
บ้านเขาเดียว
เนี่ย ออกมาทำไม แม่ไปไหน หืม ร้อนเหรอ
โอ้ยมันเข้าไปกัดมันเนาะ
ร้อนเหรอ หรือมดเต็มรังหนูเลย
เออ เออถ้ากูจะเก็บ
มดดำมันกัดไง ลูกนกตกออกจากรัง อืม ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน อืม อืม
เราสัตว์ออกมาหลายว่าอยู่ตรงเนี้ย
ลูกนกตกน้ำ เมื่อกี้ก็มดกัด ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
อืมหมดกัดมัน
เช็ด ตกน้ำออกมาจากรัง เนาะลูกเนาะ เปียกหมดเลย อืม
จะเอายังให้มันกินนะ
เปียก เอาผักมาให้มันจิกไป กินผักไหมลูก อืม
เออมันต้องกินอ่ะ
น่ะผักกระหล่ำน่ะเอามาให้มัน นะลูกเนาะ
กินตัวหนอน
ไม่มีอ่ะดิ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
ที่เราได้มา
ป่าว่าเหรอ ปิง
ผึ้ง
อ๋อ พึ่งมาดิ มาให้หนูกินหน่อยนะ มามา มาไหมนี่ ไม่กินเหรอ อิ่มแล้วเหรอ มาม่าอะไรให้กินน่ะลูก หืมโอ้ย <laughs> เออเออเอออ่ะ มามา อืม กินแล้ว โอ้อร่อยเลย เอาอีกครับ เอาอีกครับ อีกไหม เอาอีก เอาอีก หนาวเหรอลูก หนาว นกมดรังมดเต็มเลย มดเต็มรังมดเลย ตามรังนก มันก็อยู่ว่าได้แล้ว มดเต็มรังเลย ลูกมันตกออกมาเนี่ย เนี่ย
เออเหยียดเอวกันเนอะ ฮะ เหยียดเอวกัน
อ่า
มึง
นะครับ
หมด ตายแล้วมึง
หลับแล้ว หลับแล้วไม่กวนแล้วครับ นะ หลับเลย
มีจากตัว
อืม เฝ้าข้อออกตัวเนาะ
ไม่ใช่หันจัง
เฝ้าเคาะหมดออกให้มันตัวเนาะ เช็ดตัวให้แล้ว นอนสบายเลย หมดหลายแห้ง ตัวนี้เปียก เลยเอามาเช็ดตัวก่อน หลับแล้ว
หมูมัน มือมัน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันสิบินหนี
เป็นหมด ห้างมันมีทั้งหมดไม่ทั้งหมด
ไปกลับเข้ารังไป กลับได้ไหม อืม
นั่นได้อยู่
เอาขึ้นรังก่อน
อย่ามันเหี่ยว
เอามันขึ้น ไปหาแม่มันเด้อ
อย่าบอก
เออ ไปลูกไป
ล่นว่าแล้ว
เข้ารัง
ขอบคุณครับ
ไปลูกไป ไปรอแม่นะ
เอาลองดู ลองดู
เอาแม่มึงปีนออก อย่าไป
แต่ต้น จะว่าหน่วยนี้หน่วยเท่าไหร่
อืม
หันทุกทางก็ได้นี่ บ่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อย
แต่หน่วยใช่ป่ะนี่
ไปอย่าซนอย่าซน
ต้องหาไหนแต่หน่วยก็ร้อยห้าสิบหรอก
ไป
คนมันก็ไปทะเลต้องกินน้ำมะพร้าว
โอ้หมดเต็มห้างมันอยู่ สู แม่มันมากะสิคือเก่าหั่นล่ะกะสิหมดคือเก่า